สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางคลื่นวิทยุ FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ วันนี้ผมมานะเติมใจ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ โลกกว้างกับภาษาอังกฤษวันนี้ครับ จะพูดคุยในเรื่องของ tea ในอังกฤษกันครับ คำว่า tea หมายถึงชานะครับ ประเทศอังกฤษได้ชื่อว่าเป็นประเทศหนึ่งที่นิยมดื่มชามากที่สุดในโลกครับ โดยจากการสำรวจของเว็บไซต์ World Atlas ได้มีการจัดอันดับ 10 ประเทศที่มีการดื่มชามากที่สุดในโลกครับ หรือในชื่อภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Top 10 Tea Loving Countries in the World พบว่าสหราชอาณาจักรนิยมดื่มชามากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยครับ โดยเฉลี่ยแล้วครับ คนอังกฤษแต่ละคนจะดื่มชากันคนละประมาณเกือบเกือบ 2 กิโลกรัมต่อปีกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งรองลงมาจากประเทศอันดับ 1 ก็คือประเทศตุรกี และประเทศอันดับ 2 ก็คือประเทศไอร์แลนด์ และประเทศอันดับ 3 ก็คืออังกฤษนะครับสำหรับชาวอังกฤษนั้นครับ เวลาพูดถึงชาครับเขาจะหมายถึงชาร้อนกัน และเวลาดื่มชาครับก็จะนิยมดื่มชาร้อนแล้วก็ใส่นมด้วย ซึ่งในภาษาอังกฤษใช้คำว่า milk tea milk tea คำว่า milk ที่แปลว่านมนะครับ มารวมกับคำว่า tea ก็หมายถึงชาใส่นมนะครับ หรือถ้าไม่เรียกว่า milk tea เขาอาจจะเรียกว่า milky tea milky tea ก็ได้นะครับ สะกดนะครับ M I L K Y milky tea T E A T นะครับ นอกจากดื่มชาใส่นมนะครับ บางคนก็อาจจะนิยมดื่มเป็นชาดำ ชาร้อนๆนะครับ black tea สะกดนะครับ B L A C K black black tea ชาร้อนนะครับ หรือถ้าไม่ดื่มชาใส่นม บางคนอาจจะนิยมดื่มชาใส่มะนาวก็ได้ ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า tea with lemon tea with lemon จุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับของชาในอังกฤษก็คือ ชานั้นนะครับจะปรุงรสและก็กลิ่นไปด้วยผลไม้แล้วก็สมุนไพรชนิดต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาพีช ชาแอปเปิลชาวานิลา ชาเบอร์รี่ชนิดต่างๆนะครับ เวลาที่ปรุงรสปรุงกลิ่นต่างๆ แล้วนะครับ ชาก็จะมีกลิ่นหอมละมุนออกมา แล้วก็รสก็จะไม่เข้มมากถ้าเทียบกับชาจากประเทศอื่นๆครับ การดื่มชาร้อนนะครับเป็นการดื่มเพื่อผ่อนคลาย เพื่อเพิ่มความกระปรี้กระเปร่า แล้วก็ดื่มเพื่อเสริมสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายครับในช่วงฤดูกาลที่สภาพอากาศหนาวเย็นแทบตลอดทั้งปีนะครับ ดังนั้นครับเมื่อพูดถึงการดื่มชาในอังกฤษ โดยทั่วไปแล้วก็จะหมายถึงการดื่มชาร้อน ซึ่งอาจจะต่างจากการดื่มชาในบ้านเรานะครับ ที่เวลาพูดถึงไปดื่มชากันนะครับ เรามักจะนึกถึงชาเย็นมากกว่าชาร้อนใช่ไหมครับ เพราะว่าตามสภาพอากาศของแต่ละประเทศก็อาจจะมีความแตกต่างกัน แล้วก็จะส่งผลต่อความนิยมในการดื่มเครื่องดื่มร้อนหรือเย็นในแต่ละประเทศแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินนะครับคำศัพท์สำนวนในภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า afternoon tea คำว่า afternoon หมายถึงช่วงบ่าย tea หมายถึงชานะครับ afternoon tea หมายถึงการดื่มชาในช่วงบ่าย หลายท่านก็อาจจะเคยสงสัยนะครับว่า ชาวอังกฤษนิยมดื่มชาแค่ในช่วงบ่ายเท่านั้นใช่หรือไม่นะครับ จริงๆแล้วครับการดื่มชาของคนอังกฤษนั้น ไม่จำกัดอยู่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งโดยเฉพาะครับ หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า there is no special time for tea. There is no special time for tea แปลว่านะครับในอังกฤษนั้นผู้คนนิยมดื่มชาได้ตลอดทั้งวันครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้า ตอนสาย ตอนบ่าย หรือว่าตอนกลางคืนก็ตามนะครับ บางคนก็อาจจะชอบตื่นนอนมาแล้วก็ดื่มชาเลยทันทีก็ได้นะครับ บางคนอาจจะชอบดื่มตอนสายๆ บางคนอาจจะชอบดื่มตอนช่วงบ่ายๆที่เราเรียกว่า afternoon tea นะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะชอบดื่มตลอดทั้งวันเลยก็ได้นะครับ แม้ว่านะครับช่วงเวลาในการดื่มชาของแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามความชอบส่วนตัวของแต่ละคนก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าช่วงเวลาไหนของวันที่เหมาะกับการดื่มชามากที่สุดล่ะนะครับ หลายๆคนครับอาจจะให้คำตอบว่าในช่วงสายๆหรือไม่ก็เป็นช่วงบ่ายๆของวันเหมาะกับการดื่มชามากที่สุดนะครับ ในที่นี้ครับคำว่าในช่วงสายๆเนี่ยภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า mid morning mid morning คำว่า mid นะครับสะกด M I D mid แล้วก็ขีดแล้วก็ตามด้วยคำว่า morning ที่แปลว่าเช้านะครับคำว่า mid แปลว่ากลางๆ mid morning ก็คือในช่วงสายๆนะครับประมาณ 11 โมงเช้าแบบนี้คนก็จะนิยมดื่มชา และถ้าเป็นช่วงบ่ายๆนะครับเราก็จะเรียกว่า mid afternoon mid afternoon คำว่า mid ก็หมายถึงกลางๆนะครับคำว่า afternoon หมายถึงช่วงบ่าย ในที่นี้ครับ mid afternoon ก็คือช่วงบ่ายๆประมาณช่วงบ่าย3โมงนะครับ เพราะว่าทำไมช่วงสายๆกับช่วงบ่ายๆที่ว่านี้นะครับจึงเหมาะแก่การดื่มชามากที่สุดนะครับ เพราะว่าเขามองว่าการดื่มชาเนี่ยถือว่าเป็นการพักไปด้วย พักจากการทำงานไปด้วย เป็นการเปลี่ยนอิริยาบถ เป็นการผ่อนคลายจากการทำงานในช่วงเช้า แล้วก็ในช่วงบ่ายในระหว่างวันนะครับ พอดื่มชาสักประมาณ 10 นาที 15 นาที แล้วเขาก็กลับไปทำงานต่อนะครับ เหมือนเป็นการพักเบรกไปด้วย ในภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า tea break นะครับ หมายถึงการพักเพื่อดื่มชาประมาณนี้นะครับ เวลาที่ดื่มชานะครับ ชาวอังกฤษนิยมดื่มชาคู่กับอะไร รับประทานอะไรไปด้วย ดื่มชาไปด้วยบ้างนะครับ หนึ่งในหลาย ๆ อย่างนะครับที่นิยมรับประทานไปด้วยนั้นก็คือขนมปังแผ่นบางนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีแซนด์วิชใส่แตงกวาด้วยนะครับ ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า cucumber sandwich cucumber sandwich นะครับคำว่า cucumber สะกดนะครับ C U C U M B E R อ่านว่า cucumber แปลว่าแตงกวานะครับ นอกจากนี้ครับก็มักจะนิยมดื่มชาแล้วก็รับประทานขนมปังที่เรียกว่า scone ไปด้วยนะครับ scone สะกดนะครับ S C O N E อ่านว่า scone หรือว่าบางคนอาจจะอ่านว่า scone ก็ได้นะครับ สะกดเหมือนกัน แต่ว่าบางคนอ่านว่า scone บางคนอ่านว่า scone หมายถึงสิ่งเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ครับ บางคนอาจจะนิยมทานบิสกิตไปด้วยนะครับ โดยเอาบิสกิตเนี่ยไปจุ่มกับน้ำชาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามารับประทาน แล้วก็ดื่มชาไปด้วยนะครับ แบบนี้สำหรับนะครับคำศัพท์เกี่ยวกับภาชนะที่ใช้ในการดื่มชานะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือกาน้ำชานั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า teapot teapot นะครับ สะกดนะครับ T E A P O T อ่านว่า teapot แล้วก็ต้องมีถ้วยชาด้วยนะครับ ซึ่งก็ใช้คำว่า cup C U P cup cup นะครับ มีถ้วยชาแล้วก็ต้องมีจานรองถ้วยชาด้วย ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า saucer saucer สะกดนะครับ S A U C E R อ่านว่า saucer แล้วก็เนื่องจากว่าเวลาที่ดื่มชา เขามักจะนิยมดื่มชาพร้อมกับใส่นมด้วย เพราะฉะนั้นนะครับภาชนะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเหยือกนมนะครับ แต่ว่าจะเป็นเหยือกนมขนาดเล็กๆ ในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า milk jug milk jug นะครับคำว่า milk M I L K milk คำว่า jug J U G jug ก็แปลว่าเหยือกนะครับ แล้วก็บางคนครับนิยมดื่มเป็นชาซอง เราก็ใช้คำว่า tea bag tea bag สะกดนะครับ T E A เว้นวรรคครับ B A G bag tea bag ก็หมายถึงชาแบบซองนะครับ จุ่มลงไปในน้ำร้อนแล้วก็ยกขึ้นมา บางคนนะครับอาจจะนิยมดื่มเป็นชาแบบใบนะครับ เราใช้ภาษาอังกฤษคำว่า tea leaves tea leaves คำว่า leaves นะครับ สะกด L E A V E S leaves ก็หมายถึงใบนะครับ ใบไม้ต่างๆ หรือเราอาจจะเรียกว่า loose tea ก็ได้นะครับ สะกดคำว่า loose นะครับ L O O S E loose loose tea ก็คือชาแบบใบนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับมีโอกาสไปเที่ยวบ้านของชาวอังกฤษนะครับ หรือว่าเขาเชิญชวนให้เราดื่มชานะครับ เขาก็จะใช้ประโยคในภาษาอังกฤษในการเชิญชวนดื่มชานะครับว่า Would you like a cup of tea?
Would you like a cup of tea นะครับคำว่า would you like แปลว่าคุณต้องการไหมนะครับ ประโยคนี้เป็นประโยคคำถาม แต่ความหมายสื่อในการเชิญชวนนะครับ Would you like a cup of tea ก็แปลว่าต้องการชาสักแก้วไหม ต้องการชาสักถ้วยไหมนะครับ หรือจะพูดสั้นๆก็ได้นะครับว่า Would you like a cuppa? Would you like a cuppa นะครับคำว่า a cuppa ก็ย่อมาจากคำว่า a cup of tea นะครับ เวลาสะกดนะครับ a ก็คือตัว a นะครับ a แล้วก็เว้นวรรค cuppa C U P P A a cuppa ก็ย่อมาจากคำว่า a cup of tea นะครับ เป็นการเรียกสั้นๆ แล้วก็เวลาที่เราตอบตกลงนะครับ เขาก็อาจจะถามต่อนะครับว่าคุณชอบดื่มชาแบบไหนนะครับ เขาก็อาจจะถามว่า How do you take your tea? How do you take your tea นะครับ take your tea ก็คือว่ารับชาแบบไหน คุณชอบดื่มชาแบบไหนนะครับ อย่างเช่น ความหมายที่นี่ก็คือว่าคุณชอบชาใส่นมไหม หรือว่าใส่น้ำตาลไหม หรือว่าชอบแบบรสเข้มหรือว่ารสอ่อนนะครับ ซึ่งคำว่ารสเข้มนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า strong สะกดนะครับ S T R O N G strong strong ที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า strong ที่แปลว่าแข็งแรงนะครับ ตรงกันข้ามนะครับ ชารสอ่อนก็จะใช้คำว่า weak สะกดนะครับ W E A K weak ก็คือรสชาติอ่อนๆ เอาชาจุ่มลงไปในน้ำร้อนไม่นานแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตอบคำถามว่า How do you take your tea นะครับ เราก็จะตอบไปตามความชอบของแต่ละคนได้เลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ คุณผู้ฟังอาจจะบอกว่า ฉันชอบชาอ่อนๆ ก็จะบอกว่า I like my tea weak. I like my tea weak. หรือตรงกันข้ามครับ ถ้าจะบอกว่าฉันชอบชารสเข้มๆ เราก็จะบอกว่า I like my tea strong. I like my tea strong. หรือจะบอกว่าชอบใส่นมด้วย ใส่น้ำตาลด้วย ใส่เลมอนด้วยนะครับ ก็เติมคำว่า with แล้วก็ต่อท้ายคำนั้นเข้าไปนะครับ อย่างเช่นบอกว่า I like my tea with milk. I like my tea with sugar. I like my tea with lemon แบบนี้ก็ได้นะครับ มาถึงนะครับคำศัพท์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับคำว่า tea ในภาษาอังกฤษนะครับ โดยทั่วไปแล้วหลาย ๆ ท่านก็คงจะทราบอยู่แล้วนะครับว่า tea ก็หมายถึงชา หรือว่าหมายถึงน้ำชา แต่นอกจากคำว่า tea จะหมายถึงเครื่องดื่มแล้วนะครับ tea ยังหมายถึงอาหารมื้อหลักของวันได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ชาวอังกฤษในภาคเหนือหรือว่าชาวสกอตแลนด์นะครับ เขามักจะเรียกอาหารมื้อเย็นของเขาว่า tea นะครับ สะกดเหมือนกับว่า tea ที่แปลว่าชาเลยนะครับ เขาไม่เรียกว่า dinner เขาไม่เรียกว่า supper แต่เขาเรียกมื้อเย็นของเขาว่า tea หรือว่า evening meal ของเขานั่นเองนะครับ ตรงกันข้ามกับชาวอังกฤษในภาคใต้ของประเทศนะครับ เขาก็จะเรียกอาหารมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น ตามที่ทุกท่านเคยได้ยินมา นั่นก็คือ breakfast lunch dinner นะครับ breakfast เช้า lunch กลางวัน dinner เย็น แต่ชาวอังกฤษในภาคเหนือของประเทศนะครับ จะเรียกอาหารมื้อเช้ากลางวันเย็นว่า breakfast dinner tea time อีกทีนะครับ breakfast อาหารเช้า dinner อาหารกลางวัน tea time อาหารเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า tea time เนี่ย ก็เลยหมายถึงช่วงเวลาในการรับประทานอาหารเย็นนะครับ ซึ่งเป็นอาหารมื้อหลักของวัน อาจจะรับประทานตั้งแต่ช่วง 5 โมงเย็นไปจนถึง 1 ทุ่ม เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราพูดถึง tea time เนี่ย อาจจะหมายถึงเครื่องดื่มก็ได้นะครับ tea time อาจจะหมายถึงช่วงเวลาในการดื่มชาก็ได้ หรือถ้าหมายถึงอาหารนะครับก็อาจจะหมายถึงช่วงเวลาในการรับประทานอาหารมื้อเย็นก็ได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับคำศัพท์อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือคำว่า afternoon tea afternoon tea เกี่ยวเนื่องมาจากในคำศัพท์ข้อที่แล้วนะครับคำว่า tea หมายถึงชาก็ได้ หมายถึงอาหารมื้อเย็นก็ได้นะครับ afternoon tea เนี่ยก็เลยอาจจะหมายถึงเวลาในการดื่มชาในช่วงบ่ายก็ได้ การดื่มชาในช่วงบ่ายก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงการรับประทานอาหารมื้อเบาๆ ในช่วงบ่ายๆก็ได้นะครับ การที่มีการรับประทาน afternoon tea นะครับก็มีที่มาจากการที่ชนชั้นสูงนะครับในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 มีการเลื่อนเวลารับประทานอาหารเย็นออกไป ให้ไปทานในช่วงค่ำๆนะครับทำให้เวลาที่ทานอาหารมื้อเที่ยง และไปทานอาหารมื้อค่ำอีกทีหนึ่งเนี่ยระยะเวลามันห่างกันหลายชั่วโมงนะครับหลายๆ คนก็จะรู้สึกหิวขึ้นมา ก็เลยจัดให้มีการรับประทาน afternoon tea ขึ้นมาเลย เป็นการทานอาหารมื้อเบาๆ รองท้องก่อนที่จะทานอาหารมื้อเย็นในแต่ละวันกันนะครับ ในช่วง พอมาในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นะครับ การรับประทาน afternoon tea ก็ได้รับความนิยมแพร่หลายมากขึ้นนะครับ ทั้งในกลุ่มชนชั้นสูง ชนชั้นกลาง แล้วก็ต่อมาก็ได้รับความนิยมโดยทั่วไปทุกกลุ่มชนชั้นทางสังคมเลยนะครับ ในปัจจุบันนะครับการรับประทาน afternoon tea เนี่ยก็อาจจะมีการนิยมนะครับทานในโอกาสที่เป็นโอกาสพิเศษกันมากขึ้น หรือทานในโอกาสที่เป็นโอกาสทางการมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ การจัดเลี้ยงในงานวันเกิดก็อาจจะมีการจัด afternoon tea กัน หรือว่าการจัดเลี้ยงในงานหมั้นในโรงแรมหรูๆแบบนี้นะครับ ก็อาจจะมีการจัด ให้รับประทาน afternoon tea กัน โดยการทาน afternoon tea เนี่ยก็มักจะนิยมทานกับขนมปังนะครับ ขนมปังสโคน ทานกับเนย ทานกับครีม แล้วก็แยมชนิดต่างๆ กันไปด้วยนะครับ tea นะครับนอกจากจะเป็นเครื่องดื่มประจำชาติของอังกฤษแล้วนะครับ การดื่มชาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชาวอังกฤษด้วยเช่นเดียวกันครับ นอกจากจะให้ร่างกายได้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้ว ก็ยังเป็นการพักผ่อน เป็นการผ่อนคลาย เป็นการเปลี่ยนอิริยาบถจากการทำงานหรือว่าการเรียนระหว่างวันได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว ผมมานะเติมใจขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ